นี้มีผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็กุมารดำชัยชนะทัศมีรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับสวัสดีแฟนมวยหน้าจอ SMM TV นะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ไปกันที่ราชดำเนิน
ครับผม
นะครับวันจันทร์แบบนี้เป็นศึกต่อชัยวัฒน์ครับของสจ.ต้อย8ริ้วชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์
ครับ
จัดมา4คู่เหมือนเดิมนะครับ
ก็เป็นนัดประจำวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2556 ครับ
ครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยนะครับได้ยินเสียงหล่อๆของเราสองคนมาแบบนี้แสดงว่ามวยมันๆมาแล้ว
ครับผมคู่นี้ครับสายลับจิตเมืองนนท์ครับเจอกับรุ่งเพชร ปอรุ่งสุรีนะครับชกกันในพิกัด130 ปอนด์
ครับผม
คู่นี้
มาแล้วครับ
ยกที่3ครับ
มวยแทนนะสายลับนี่โทรตามเมื่อเช้าเลย นะครับแต่ซ้อมรอรายการอยู่แล้วครับ
โอ้โหแต่ต้องบอกครับ2ยกแรกนี่สายลับนี่เดินกระหน่ำครับหมด2ยกนี่ไปถึง 3-1 เลยครับสายลับได้เปรียบโอ้โห
ครับ คือการผ่านมวยกระดูกนะครับ
ครับ
ดูสายลับนี่ดีกว่า อาวุธแรงครับส่วนรุ่งเพชรนี่มีหมัดลูกนี้เกี่ยวลงไป กรรมการร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์ครับเป็นผู้ห้าม ดูครับโอ้โหศอกซ้ายไม่ต้องพูดถึงครับค่ายมวยจิตเมืองนนท์นี่ดูแลดีครับ
ครับ
รุ่งเพชรปอรุ่งสุรีนี่น้องชายแท้ๆของรุ่งรัตน์นะ รุ่งรัตน์นราตรีกุลเนี่ยแหละนะครับ แต่อยู่คนละค่าย
ครับ
พี่ชายอยู่สอสมัย
<laughs>
นี่ครับมาดูลีลาของทั้งคู่ครับถีบขวาไว้ สายลับอาวุธแรงนะครับรุ่งเพชรนี่หมัดแรงไม่แพ้กัน
ครับ
ปลายแขนสู้กันอยู่ตีเข่าขวาโอ้ยยัดไส้
โอ้ยโดนหักล้มลงไปครับทางด้านของรุ่งเพชร
น่ะ โดนเทอีกแล้วครับ สายลับนี่ถอยรอจังหวะดักครับนี่เตะขาต่อยหมัด มวยซ้ายครับ
วันนี้ควบคุมมาโดยคุณอ้วนเมือง นนท์เลยครับ
ครับ
วันนี้ยังไม่เห็น คุณจิตคุณสมจิตแว่นแก้วนะ
แต่ว่าเป็น backup ของค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะ
ครับ โอ้ยนี่ครับ ก็ต้องเร่งแหละครับรุ่งเพชร
อยู่ที่การยืนระยะแบบนี้ ท่านดูว่ามวยแทนอย่างสายลับนี่ยืนระยะได้หรือเปล่าครับ
ครับต้องรีบคว้าคอแหละครับจังหวะวงใน
กระชากมาขวางหน้าไว้ โอ้ดูครับ สายลับแม่ยัดเข้าไปอีกทีแตกซะแล้วครับรุ่งเพชรพี่แป๊ะ โอ้โหแตกที่หางคิ้วด้านขวาอ้าวโดนศอกอีกทีไปไม่ไปครับไปไม่ไปครับรุ่งเพชร โอ้โหกระหน่ำเลยครับ รุ่งเพชรมีหมัดสวนมา ไม่อย่าเพลินนะสายลับนี่ครับโอ้โหเชียว เพลินนี่มีสิทธิ์หล่นเหมือนกัน แม่เอาหน้าเอาตาไปล่อหมัดรุ่งเพชรเขาครับ แม่ถ้าแบบนี้อาจจะโดนล่อได้นะ
ครับ โอ้โห เล่งตีครับจังหวะนี้สายลับ ตั้งกำแพงไว้ครับรุ่งเพชรก็พยายามศอกครับแม่เอาเลยครับแลกศอกกันแล้วแม่ ทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับ
ครับ
ตั้งกำแพงไว้ครับทางด้านของสายลับ
แยกออกมาใหม่ครับสับชกครับ ดูแข้งซ้ายเน้นซ้ายอีกดอกหนึ่งที่ขนาดบังได้ครับยังสะเทือนเลยครับ
ครับดูเลยครับแม่หมด3ยกนี่โอ้โหราคาลดลงมา
ดูแล้ว
จาก 31 เหลืออยู่ 52
ครับดูแล้วเดินดีครับ ก็ถือว่ายังใกล้เคียงนะพี่แป๊ะ
ครับ
ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับสายลับบอกยังได้อยู่
เอาละครับต้องดูยกนี้ครับรุ่งเพชรต้องเดินครับ สายลับนี่ต้องดูการยืนระยะครับเพราะโดนเข้าเวรแทนครับ
ลุงเพชรนี่ไหนก็ได้ครับ เข้าไปปั้มแล้ว คือลูกเดินลูกขยันนะมีครับแต่ไปพลาดโดนศอกแตกแต่สิประเด็นครับ
ต้องดูครับ
เนี่ยศอกอีกแล้วดูครับศอกอีกแล้วครับ สายลับแข้งซ้ายแม่แกเตะร่อนเลยตอนนี้
ครับ
ไม่สนใจครับลุงเพชรขอเอาคืน ถีบนามบอกเตะได้แต่มาผมจับได้แล้วตี ดูครับปะทะในแล้วยังไงครับตีครับลุงเพชรนี่ได้ยาวครับ เสียบแล้วมันเห็นนะเสียบอีกทีหนึ่งครับ
แม่เราดูครับ รุ่งเพชรก็ต้อง จู่โจมเลยครับอย่างน้อยๆก็ต้องบดต้องเบียด ให้ทางด้านสายลับนี่ไม่ได้หายใจครับเพราะมาเข้าเวรแทน
เอาละครับกับประกบในครับแล้วดูครับลูกขยันนะวงในนี่แกตีเป็นเซตเลยครับพี่ปะ
ครับแล้วดูตีได้ด้วยครับจังหวะนี้
โอ้อย่างนี้นี่พ่อแม่ค่อนข้างจะสบายทีเดียว ได้ลูกขยันนะ นี่ครับเดินต่อแล้วครับสายลับนี่แกถอย จะต้านทานการบุกได้ไหมครับโดนไปอีกทีจับได้ โยนเข่าเข้าไป ตีเข่าซ้ายครับลุงเพชรขวางหน้าด้วยเมื่อมีลูกขวางหน้านี่ถือว่าใช้ได้เลยครับลุงเพชร
แกต่อยด้วยความอดทนครับรอจังหวะสถานการณ์เท่านั้นแหละครับเข้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องมีจังหวะเข้าจนได้
นี่ครับดูครับ สายลับพยายามครับแต่ดูระบบการหายใจแล้วนี่หายใจทางปากนะฮะ โอ้โหแล้วดูแกบี้ไม่เลิกเลยเอา
ครับ
แข้งซ้ายตามมาอีกดอกนึง โอ้โหลุงเพชรเริ่ม
แม่ท่านรอง
มายกนี้นี่ต้องบอกว่าทำได้ดีเลย
เริ่มมีเฮแล้วครับ
โอ้โหต่อยด้วยความอดทนนะมันต้องชมทีมงานเลยแกห้ามเลือดนี่สนิทเลยพี่บะ
ใช่ครับ เดินต่อครับรุ่งเพชรโอ้โห
ไม่ต้องมีเลือดออกมาให้รบกวนใจครับ โอ้โหแข้งขวามาดูสายลับมีโต้นะครับแข้งซ้ายจับไว้อีก
โอ้ยแล้วโดนเข่าเข้าไปจังหวะนี้ครับ
กลัวที่ไหนล่ะแม่แข้งเตะมาผมจับแล้วเสียบคืนไปเลย เอาละครับสายลับว่าไงครับ ถอยเยอะนี่ไม่ดีนะพี่แบงค์นะ
ใช่ใช่ โอ้โหแต่แกก็สู้ครับแต่ดูจังหวะครับ ดูจังหวะดูการ ออกอาวุธ ดู ทรงดูอาการนะครับ
สถานการณ์
โอ้โหสองมือเลยครับ
10 ช่วงตัวไปแล้วครับอยู่ทางด้านรุ่งเพชรครับ
กลับ
แฟนมวยครับ
มาต่อเลยครับยกสุดท้ายครับสายลับจิตเมืองนนท์ต้องเดินแล้วครับ
ครับ สถานการณ์บีบบังคับแล้วครับ แยกมาใหม่ครับ เนี่ยแกพยายามจะต่อยหมัดแล้ว ระวังนะครับรุ่งเพชรโอ้ยโดนแข้งซ้ายไปทีนึง นี่ครับมวยเป็นรองนี่ต้องทำต่อเนื่องใช่ไหม
ครับ
ทำให้ชัดแล้วครับเอาให้คู่ต่อสู้มีอาการให้ได้ <laughs> แต่โดนถีบนี่เสียเลยครับ รุ่งเพชรก็ประคองเกมแล้วยัดเข้าขวาไปที เตะมาก็บังเอาครับ โอ้โหดูเตะขวาหนักๆโต้กลับมา ดูครับไม่ปะทะแล้วพี่แป๊ะ
ครับ
ปะทะนี่อาจจะมีเสียว หนีดีกว่า นะครับ
ก็ต้องดูความพยายามของสายลับครับอย่าท้อก่อนครับ วางแข้งซ้ายไปแกก็บังไปแกก็ถอยวนไปรอบเวทีแหละครับรุ่งเพชร
เอา โอ้ มีแข้งมีหมัดนะโอ้โหลูกนี้ใบหน้าหงายเลยครับสายลับดูครับโอ้โหรุ่งเพชร
โอ้ย สองจังหวะติดกันเลยครับ
เตะขวาต่อยขวาครับแล้วตอนนี้ คำเป้าไม่เจอซะแล้วครับสายลับจิตเมืองนนท์ก็ต้องเข้าใจนะมวยมาแทนนะแต่ก็สู้นะ
ครับ
หัวใจนี่สู้เลยทีเดียวครับสายลับ
ใช่
โอ้โหคู่นี้นี่ถ้ามาประกบกันนี่ได้ลุ้นเลยนะพี่แป๊ะ
ต้องมาแบบเต็มร้อย
ขึ้นรายการไว้เลยฮะ
มาแบบเต็มร้อย
ครับ โอ้โหเอานี่ครับหัวใจยังสู้ครับ แต่ค่ายจิตเมืองนนท์เนี่ยต้องบอกว่าถ้าชนะนี่ได้ค่าตัวเต็มนะ
ครับ ปลายยกสุดท้ายแล้วล่ะครับ หมดยกสุดท้ายครับ
ครับ
ก็ต้องมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ นั่นนะครับแล้วก็กรรมการรวบรวมคะแนนและประชูมือให้กับทางด้านของ รุ่งเพชรปอรุ่งสุรีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสายลับจิตเมืองนนท์ไปด้วยคะแนน
ครับ
49-48 ทั้ง 3 เสียงเลยครับ